แล้วก็มันเผอิญมีเรื่องที่จะต้องให้แบกด้วย ซึ่งล่าสุดเนี่ยต้องบอกนะคะว่าท่าน ท่านดรทักษิณได้ ให้ฝ่ายกฎหมายนะคะฟ้อง ที่อะไรนะคะธีรยุทธ์สุวรรณเกษร นะที่ไปร้องศาลแล้วศาล ตีตกคำร้องนะคะก็คดีอย่างนี้นะคะคนอย่างดรทักษิณถ้าไม่แม่นจริงไม่มั่นใจไม่ฟ้องหรอกค่ะ เพราะเรื่องแบบนี้นะถ้าเกิดว่าฟ้องไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามัน ไม่มีพูดง่ายว่ามองไม่เห็นหนทางที่จะชนะ นะคะไม่ทำหรอกค่ะ เพราะประเด็นแบบนี้เนี่ย ส่วนตัวดิฉันนะคะ เห็นด้วยค่ะ ทำไมคนเราต้องยอมให้ให้ใครก็ไม่รู้นะคะ มาแบบ หาเรื่องที่จะมาร้องเอาผิดเราเนี่ย ซึ่งโอเคมันคุณมีสิทธิ์ทำได้ไงแต่เมื่อคุณไปทำแล้วมันไม่สำเร็จ เราก็มีสิทธิ์ที่จะ เอาคืน จริงๆไม่ได้อยากใช้คำว่าเอาคืนนะคะเพราะว่าถ้าจะเอาคืนจริงๆเนี่ยมันก็เยอะเลย แต่ก็ต้องทำดิฉันอยากให้ทำแล้วก็ใครก็ตามที่มาทำอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ ไม่ถูกต้องนะคะ ต้อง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 เอาเอาเอาคืนถ้าไม่อย่างนั้นนะคะก็จะกลายเป็นว่า ทางทั้งพรรคเพื่อไทยทั้งดรทักษิณทั้งคุณแพทองธารนายกรัฐมนตรีเนี่ยรวมทั้งคนในพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็เป็นลูกไล่ให้พวกนี้อยู่ร่ำไปผ่านมาสิบกว่าปีมึงก็ยังจะมาไล่เขาอีก นะคะ ใช่ค่ะพี่บุษกรเดี๋ยววันนี้จะมา เดี๋ยววันนี้จะมาจัดหนัก นะคะก็ต้องขออภัยนะคะว่าช่วงต้นต้นปีใหม่ แทนที่จะได้ฟังอะไรที่ไพเราะไพเราะคงไม่นะคะตามสไตล์ของผู้หญิงคันปากก็คือ นะคะ คือคืองานเนี้ย เห็นด้วย นะที่ดรทักษิณแล้วก็รวมไปถึงพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะถ้ามีประเด็นอะไรที่มีการบิดเบือนใส่ร้ายเนี่ย นะคะการฟ้องกลับหรือการดำเนินคดีกับพวกนี้มันเท่ากับเป็นการแสดงให้เห็นว่าพวกนี้เนี่ยมาร้องเนี่ย มันเป็นการร้องที่ไม่ถูกต้อง ถ้าไม่ฟ้องปล่อยให้เขากล่าวหาไปก็เห็นเห็นมาแล้วใช่ไหมคะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ ทุจริตโกงภาษีหรือแม้กระทั่งจำนำข้าวต่างๆทั้งหลายเหล่านี้มันเริ่มมาจากการกล่าวหาก่อนทั้งนั้นเลย นะคะดิฉันมองว่าอ้าวคุณเองก็มีสิทธิ์นี่ตอนที่เขาไปฟ้องคุณตอนที่คุณไปร้องไปฟ้องเขาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ นะแต่เมื่อศาลเนี่ยนะฮะเห็นแล้วว่ามันมันสิ่งที่คุณมาร้องเนี่ยมันเฮ้ยแม่ง มันไม่มันไม่ ไม่สามารถจะดำเนินคดีได้เนี่ยตีตกไปเนี่ยเอ้าเขาก็ต้องอ่าเรียกร้อง นะคะเรียกร้องศักดิ์ศรีของเขาคืนมาสิเพราะการไปร้องเอาผิดเขาแบบนั้นมันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยทำตรงนี้ผิดนะเฮ้ยมึงไปทำอย่างเงี้ยมันผิดนะ แล้วสุดท้ายเนี่ยนะคะกรรมการบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ผิด นะฮะไอ้ที่มึงมาร้องเนี่ย ขอโทษนะคะไร้สาระ อ่ะเพราะอย่างนั้นดิฉันบอกว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไปก็เท่ากับว่ายอมรับสิคะว่าสิ่งที่มันร้องเนี่ยเป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นต้องเอาผิดค่ะ กระบวนการยุติธรรมจะเป็นอะไรที่แบบว่าจะมีความยุติธรรมก็ต่อเมื่อคนที่ใช้ไม่ใช่ทักษิณหรอคะถ้าเป็นทักษิณเนี่ยพอไปใช้ความยุติธรรมหรือไปปกป้องตัวเองกลายเป็นไปหาเรื่องกลายเป็นไปป่วน เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าการที่จะต้องร้องหรือฟ้องพวกนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของการปกป้องศักดิ์ศรีมันไม่ใช่เรื่องของการเอาคืนหรอกถ้าจะเอาคืนเนี่ยมึงจะโดนกันมากกว่านี้ นะคะ เขาไม่ได้คิดว่าจะเอาคืนมึงเลยแต่เขาต้องการที่จะปกป้องในสิ่งที่มึงไปร้องเขาเนี่ยมันไม่ใช่ นะเดือดร้อนกันไปหมดเพราะอะไรเพราะเขาจะเอาเพราะเขาไม่ได้ปล่อยให้มึงทำแล้วไง เขาจะเล่นมึงกลับบ้างไง เขามีสิทธิ์อ่ะเขาทำได้ และดิฉันเชื่อว่าคนอย่างทักษิณถ้ามองแล้วนะคะไม่เห็นทางชนะไม่ฟ้องแล้วค่ะ นะ เรื่องของคดีความต่างๆก็ดำเนินไปเลยค่ะ นะดิฉันไม่บอกหรอกค่ะว่ามึงอย่ามาทำอะไรเพื่อไทยมึงทำเลยค่ะ นะแต่ว่าในขณะเดียวกันเมื่อเวลาถึงคราวที่เขาจะต้องทำพวกมึงบ้างก็อย่ามาร้อง ที่ฮูที่อิดค่ะ แล้วทำไมต้องมานั่งงอมืองอเท้าให้มึงรังแก ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพราะเขาไม่สู้ไงมึงถึงได้ใจ นะ ดิฉันถามว่าผลงานของพวกมึงในวันนั้นน่ะ พรรคมึงไม่ใช่เหรอสนับสนุนการชุมนุมขับไล่ทักษิณน่ะ ของพันธมิตรอ่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะหลายคนพอมึงจัดตั้งรัฐบาลได้มึงก็ไปดึงเอาพวกที่อยู่ในม็อบพันธมิตรเนี่ย มาร่วมมามาทำงานกับมึงอ่ะ จำได้ไหม แล้วพอมาปีห้าเจ็ด พวกมึงก็คล้องนกหวีด ขับไล่ยิ่งลักษณ์ก็เป็นรัฐบาลเพื่อไทย แล้วมาวันนี้มึงกำลังจะเล่นงานลูกสาวเขาอีก นะไม่ต้องไปพูดหรอกว่าว่าเมืองไทยเนี่ยจะต้องมีแต่นายกที่มาจากตระกูลชินวัตรเท่านั้นเหรอ กูบอกเลยค่ะว่าเวลาแข่งกันเลือกตั้งอ่ะ ทุกคนก็แข่งกันเลือกตั้งก็อยากจะเป็นนายก พรรคการเมืองตัวเองก็อยากเป็นรัฐบาลทั้งนั้น แต่ประชาชนเขาไม่ให้ไง ชินวัตรจะมีชินวัตรและพรรคเพื่อไทยจะมีนายกกี่คนก็แล้วแต่ไม่เคยไปแย่งใครมา ไม่เคยไปยึดอำนาจใครมาแล้วมาให้ตัวเองเป็นรัฐบาลแล้วก็เป็นนายก ทุกครั้งที่ได้เป็นนายกถ้ารวมท่านสมัครด้วยทั้งหมดหกคนน่ะมาจากการเลือกตั้งมาจากการที่ประชาชนเขาเลือกเข้ามาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าถ้าเกิดว่ามึงเคารพในอำนาจของประชาชนจริงๆเนี่ยมึงจะไม่พูดเรื่องนี้ มึงต้องใช้วิธีทำยังไงที่จะให้ตัวเองชนะการเลือกตั้ง มึงไม่อายบ้างเหรอที่มึงไม่ได้ชนะการเลือกตั้งแล้วมึงเสือกได้เป็นรัฐบาลน่ะ ถูกไหมฮะ แล้วมึงเสือกได้เป็นรัฐบาลซึ่งมันต่างจากตอนนี้ของเพื่อไทย วันนี้เป็นไงคะพรรคประชาชนเองก็จะถอยแล้วเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง เพราะรู้ว่าถ้าตัวเองถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแล้วมีโอกาสที่จะจับมือกับพรรคอื่นเพื่อตั้งรัฐบาล แนวคิดแบบนี้มันไม่มีอะไรหรอกค่ะก็คือเป็นแนวคิดที่ต้องการที่จะกำจัดทักษิณกำจัดเพื่อไทยเท่านั้นเองนี่คือการเมืองมันเป็นแบบนี้แต่มึงจะทำได้หรือไม่มันอีกเรื่องนึง นะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าถ้าสมมุติวันนี้ พรรคเพื่อไทยจะมีนายกคนที่เจ็ดคนที่แปดหรือไปถึงคนที่สิบเนี่ยมันก็มาจากประชาชน ถ้าตราบใดเนี่ยนะคะระบอบประชาธิปไตยที่ มีการเลือกตั้ง แล้วคนที่ชนะการเลือกตั้ง นะคะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ แคนดิเดตนายกก็เป็นของพรรคเขา เนี่ยดิฉันถึงได้บอกไงคะว่าเพราะฉะนั้นจะมาแหกปากอะไรอ่ะ จะเป็นนายกจะกี่คนก็แล้วแต่ ทำไมไม่มองมุมกลับคะว่านี่ประชาชนรักมึงขนาดนี้เลยเหรอทักษิณไม่อยู่สิบเจ็ดปี พรรคเพื่อไทยแม่งก็ยังมีนายกมันก็ยังมีอย่างนู้นอย่างนี้บอกว่า ทักษิณแม่งลูกแก่อำนาจ ตัวเองไม่ได้เป็นนายกก็เอาน้องเขยมาเป็นมันเอามาตรงไหนคะ เขาก็เลือกตั้งชนะไง นะแล้วก็ยังเอาสมัครมา เอายิ่งลักษณ์มาเศรษฐามา อุ๊งอิ๊งมา ถูกค่ะ ดิฉันบอกเลยนะคะว่าถ้าทักษิณ เขาไม่มองว่าเขาจะสามารถที่จะถือไพ่เหนือกว่าหรือหรือหรือพูดง่ายๆว่าเอามึงอยู่ เขาไม่กล้าให้ลูกสาวเขาขึ้นมาล่ะค่ะ แล้วอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้โง่อย่างที่พวกมึงกล่าวหา นะอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นคนที่ฉลาด แล้วฉลาดแบบที่พวกมึงอะดูไม่ออกไงเพราะพวกมึงมันไม่มีสมอง ทุกครั้งที่พวกมึงไปว่าอะไรเขาเขาไม่เคยจิตตกและหวั่นกลัว นะจนทำตัวไม่ถูกเลยมึงอยากว่าอะไรก็ว่าไปกูจะใส่อะไรก็เรื่องของกู วันนี้ยังมีแซวอีกนะคะทำบุญน่ะ นะตีมันคล้ายๆเป็นงานนั่นก็บอกว่างานงานมั่นมีคนมาขอแต่โน่นนี่นั่น เออ นะคะ คือถ้าระบบของการเลือกตั้งมันยังเป็นอยู่อย่างนี้ก็ต้องบอกว่ามึงต้องยอมรับเถอะ สมมุตินะคะว่าถ้าการเลือกตั้งครั้งต่อไป พรรคเพื่อไทยชนะก็แปลว่ามึงต้องชนะมึงต้องแพ้ขี้คุกไปอีกกี่สมัยคะฝากไว้ให้คิดค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะคะแล้วก็สำหรับคนที่สั่งของเอาไว้ วันเสาร์รอบวันเสาร์จะเป็นรอบที่จะจัดส่งให้ทุกๆคนนะคะไม่ต้องห่วงค่ะนะเพราะว่าตอนนี้ หลายๆอย่างอย่างเช่น เอ็น ดี อย่างเงี้ยนะคะก็มียอดสั่งเข้ามามากเลยหลายคนอาจจะต้องรอไปอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะคะไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วง ที่สั่งมานะคะส่วน ตัวของชาสุภลักษณ์ก็ต้องขอบคุณหลายๆคนค่ะ เพราะว่ามีคนโทรเข้ามานะคะแล้วก็บอกว่าขอบคุณนะที่มาเจอชาสุภลักษณ์เพราะแก้ปัญหาที่เขาเป็นได้หมดเลย แล้วก็สั่งเพิ่มกันอีกดีใจนะคะดีใจไม่ได้ดีใจที่ได้ขายของนะแต่ดีใจว่าของที่เราขายเนี่ย นะคะคนซื้อเนี่ยเขาไม่เสียดายตังค์ นะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะวันนี้แล้วก็พบกันใหม่นะคะในไลฟ์หน้าโชคดีปีใหม่นะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ดูดิฉันอยู่ ทุกคนเลยนะคะขอให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ขอให้พวกเรานะคะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะไม่ว่าจะ เดินทางหรือทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นปลอดภัยเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนเลยนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบพระคุณทุกๆคนมากค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ